สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม ครับ เรามาอู่ช่างอินทรีย์ครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นครับ สั่งเมื่อมาแล้ว <laughs> เหมือนว่าอยากเห็นเรือพรพ่อภูดินครับ น่า นี่แน่นอนเลยครับ อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละนะครับ พรพ่อภูดินนะครับ อ่า เพื่อนเห็ดแนวใดครับ ก็ รู้สึกว่าจะ เอิ้นหยัง คำภาษาผมกับ เหมือนแบ่งเรือเป็นสามส่วนนะครับ แบ่งเรือเป็นสามส่วน เดี๋ยวประเทศสร้างพุ่นละ จังถามว่า เพิ่นสาเหตุที่ต้องแบ่งเป็นสามส่วนคือหยัง นี่ครับ บ้านพึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ อันนี้ส่วน ส่วนหาง สร้างเมืองหมดแล้วนะ ตอนนี้จะเป็นส่วนกลางเรือครับ ก็ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของ หัวเรือนะครับ นะครับ แบ่งเป็นสามส่วนครับ ต้องมาถามเพื่อนครับ <laughs> ต้องถามวันที่ช่างอยู่ว่าทำไมถึงต้องแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ อืม ส่วนลำอื่นๆก็ยัง ยังเหมือนเดิมครับ อ่า เจ้าพ่อภูวายยัง อยู่ในซีรีส์คือเก่าครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ อ้อ มีแตกต่างคือมีม้าครับ <laughs> มีม้ากี่ตัวเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีม้าเจ็ดตัวนะครับ เมื่ออื่นเลขออก เตรียมตัวดึงซะแล้วนะครับ ผมดูส่วนกลาง กลางเรือก่อน มีกี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ส่วนกลางเรือนี่มี สิบเอ็ด ขั้นนะครับ ส่วนหัวและส่วน ท้ายเนี่ยคว่ำอยู่ครับ ดูไม่ได้ ก็เดี๋ยววันใหม่ครับ เราจะมาช่วงกลางวันครับ มาสัก อ่า สี่โมงครึ่ง ห้าโมงอย่างเงี้ยครับ จะได้ถามว่าเพิ่นจะทำอย่างไรต่อนะครับ หลังจาก อ่า หลังจากตัดเรือนะครับ ต้องเอื้นว่าตัดแต่เนาะ ตัดเป็นสามท่อนแล้วนะครับ ตัดเป็นสามท่อนแล้ว จะทำอย่างไรต่อนะครับ อ่าครับ แต่ตัดนี่ไม่มีรอย เรียกว่ารอยแล้วนะ รอยแตกเลยนะครับ ไม่มี จริง ไม่มีรอยแตกเลยครับ ส่วนเรือ เพชรขมูลยังอยู่ที่เดิมครับ อ่า ยังอยู่ที่เดิม อ้าว วันใหม่ค่อยมาดูครับ เป็นยังไง เพื่อนจะทำอะไรบ้างครับ พรพ่อภูดินครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ครับ ไปก่อนนะ ว่าสิไปหาเบิ่งเลข <laughs> สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ